สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสี่สองสาม อย่างไรก็ตามพอย้อนคิดดูต้วนหลิงเทียนก็เข้าใจได้ไม่ยาก เพราะเขาเองก็จำได้ ว่าตอนที่ได้พบกับซือถูหมิงหยางชงและอวีจ้งจิงครั้งแรกทั้งสามก็มีกล่าวว่า เท่าที่พวกมันทราบมาเพลิงอมตะระดับสูงที่ทำเวลาในการอุ่นเตาได้เร็วที่สุดก็ต้องใช้เวลาสองชั่วยามครึ่ง งั้นก็ไม่แปลกที่วันนั้นประมุขไปจะสุ่มเดาเรื่องที่ข้าใช้เวลาอุ่นเตาอยู่ที่สามชั่วยามดูเหมือนประมุขไปจะยึดคำพูดของปรมาจารย์โอสถทั้งสามมาเป็นบรรทัดฐานในใจโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ประมุขไปก็พอจะรู้เรื่องราวของปรมาจารย์โอดอยู่บ้างถึงได้กับประมาณเวลาที่ข้าใช้อุ่นเตาออกมาสามชั่วยามซึ่งความจริงนั่นก็ถือว่ารวดเร็วมากในความคิดของประมุขไปแล้ว ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนที่นึกอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งจึงพบว่าเถี่ยไท่เหอกำลังมองจ้องมาที่เขาอย่างละลาลังคล้ายมีอะไรในใจอะไรกันอาวุโสเถี่ยหรือท่านก็อยากจะเห็นข้าอุ่นเตากับตาด้วย เออท่านปรมาจารย์โอสถต้วนสะดวกหรือไม่ เห็นต้วนหลิงเทียนมองความในใจออกเถี่ยไท่เหอ ก็ตีชิงตามไฟกล่าวถามออกไปด้วยรอยยิ้มแห้งๆทันที ไม่มีอะไรไม่สะดวกหรอก ก็แค่สองเคอเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนคลี่ยิ้มบางๆจากนั้นก็ก็สะบัดมือเรียกเตาหลอมโอสถอมตะระดับสูงออกมาทว่าไม่ได้รีบร้อนอุ่นเตาแต่อย่างใดเพียงสะบัดมือใช้พลังไร้สภาพหอบหิ้วเตาให้ไปลอยอยู่เบื้องหน้าเถี่ยไท่เหอทันที เออปรมาจารย์โอสถต้วนนี่คือ เห็นฉากดังกล่าวว่าเถี่ยไท่เหอถึงกับงงด้วยไม่ทราบว่าต้วนหลิงเทียนคิดจะทำอะไร อาวุโสเถี่ยท่านก็ลองจับจับเตาหลอมโอสถอมตะดูก่อนเป็นไร ท่านจะได้ยืนยันว่าเตาหลอมโอสถอมตะนี้มันถูกอุ่นร้อนมาก่อนหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนพูดอย่างตรงไปตรงมา ทำแบบนี้เถี่ยไท่เหอจะได้มั่นใจว่าเขาไม่ได้โกง ปรมาจารย์โอสถต้วนท่านไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอก เถี่ยไท่เหอส่ายหน้าไปมาท่านไม่รู้มาก่อนว่าข้าอยากเห็นความเร็วในการอุ่นเตาของท่าน เช่นนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะเตรียมตัวไว้ก่อน อาวุโสเถี่ยท่านกล่าวเช่นนี้หมายความว่าวันแรกที่ข้าเจอพวกปรมาจารย์โอสถซือถูพร้อมประมุขไปเป็นข้ารู้เรื่องนี้มาก่อน จึงโกงด้วยการแอบอุ่นเตาไปงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนหยีตามองจ้องเถี่ยไท่เหอ เออข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น โดนต้วนหลิงเทียนหยีตามองจ้องมาเขม็งแบบนี้เถี่ยไท่เหอก็รู้สึกไปไม่เป็นอยู่บ้าง อาวุโสเถี่ยท่านลองตรวจสอบดูหน่อยเถอะ ต้วนหลิงเทียนพูดแบบนี้ท่านจะได้มั่นใจไงว่าข้าไม่ได้เล่นตุกติกอะไรจริงๆเห็นต้วนหลิงเทียนขยันขยอเถี่ยไท่เหอก็ไม่ลังเลสืบไปเอื้อมมือไปแตะเตาหลอมโอสถอมตาระดับสูงที่ลอยอยู่กลางอากาศเบื้องหน้าทันทีจึงพบว่าอุณหภูมิที่ฝ่ามือสัมผัสได้มีแต่ความเยียบเย็นจากโลหะที่ใช้สร้างเตาหาได้มีความอุ่นร้อนใดๆไม่กระทั่งเพื่อความมั่นใจมันยังใช้สำนึกเทวะแผ่เข้าไปตรวจสอบด้านในเตาอีกด้วย ในที่สุดมันก็ยืนยันได้เต็มสิบส่วนว่าเตาหลอมโอสถอมตาระดับสูงเบื้องหน้าไม่ได้ผ่านการให้ความร้อนใดๆมาก่อน เชิญท่าน หลังเถี่ยไท่เหอยืนยันได้แล้วว่าเตาหลอมโอสถอมตาระดับสูงเบื้องหน้าไม่มีการเตรียมการใดๆไว้มันก็ส่งเตากลับไปให้ต้วนหลิงเทียน ปรมาจารย์โอสถต้วนขอท่านอย่าเข้าใจข้าผิดไปข้าไม่ได้สงสัยในฝีมือท่าน แต่ข้าแค่คิดว่าเรื่องนี้มันมหัศจรรย์เกินไป จึงอยากชมดูกับตาเท่านั้น หลังใช้พลังหอบหิ้วส่งเตาคืนให้ต้วนหลิงเทียนเถี่ยไท่เหอก็มองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเป็นกังวลเร่งกล่าวออกมาด้วยสีหน้าลำบากใจเล็กเนิกฟังจากคำพูดแล้วเหมือนมันจะกลัวต้วนหลิงเทียนเข้าใจอะไรผิดและทำให้ต้วนหลิงเทียนโกรธมันจึงชิงอธิบายออกไปก่อน ข้าเข้าใจ ต้วนหลิงเทียนตัดบทเถี่ยไท่เหอทันทีจากนั้นก็ไม่คิดพูดอะไรสืบต่อเพียงจุดเพลิงอมตะระดับสูงขึ้นมากลางฝ่ามือ จากนั้นก็เริ่มต้นกระบวนการอุ่นเตาต่อหน้าต่อตาเถี่ยไท่เหอ หลังผ่านไปราวๆสองเคอต้วนหลิงเทียนก็หยุดอุ่นเตาและเริ่มหลอมโอสถหัวเทียนให้เถี่ยไท่เหอชมดู พอเห็นต้วนหลิงเทียนหลอมโอสถหลัวเทียนออกมากับตาเถี่ยไท่เหอก็ยืนยันได้ทันทีว่าต้วนหลิงเทียนสามารถอุ่นเตาได้ในเวลาแค่สองเคอจริงๆอีกทั้งยังหลอมโอสถหลัวเทียนออกมาได้ในเวลาอันสั้นทำให้มันตกตะลึงจนปากอ้าค้างหมัดลอดได้ ปรมาจารย์โอสถต้วนข้าต้องขออภัยท่านอีกครั้งข้ามิได้มีความคิดคลางแคลงสงสัยอะไรท่านเลย เมื่อเห็นความจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าเถี่ยไท่เหอจึงเริ่มกล่าวคำขอโทษต้วนหลิงเทียนอีกรอบ ต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งเก็บโอสถหลัวเทียนกับเตาหลอมโอสถอมตะกลับลงแหวนพื้นที่ ก็ลอบใส่แยะยิ้มในใจค่อยกล่าวถามออกมาว่าอาวุโสเถี่ยเท่าที่ข้ารู้เกี่ยวกับท่านมาต่อให้ท่านคลางแคลงสงสัยข้าจริง ท่านก็ไม่มีทางพูดออกมาตรงๆแน่นอน ยิ่งเป็นเพราะแค่อยากยืนยันท่านยิ่งไม่พูดออกมาแน่ เช่นนั้นท่านบอกข้าได้หรือเปล่าว่าเพราะอะไร ท่านถึงอยากเห็นข้าอุ่นเตาด้วยตาตัวเอง ครู่ต่อมาสองตาต้นหลิงเทียนก็กลายเป็นแหลมคมมองจ้องเถี่ยไท่เหอด้วยสายตาจริงจังทำราวกับจะมองเรื่องราวทั้งหมดได้กระจ่างแล้ว ปรมาจารย์โอสถต้วนข้า ได้ยินคำถามด้วยน้ำเสียงจริงจังของต้วนหลิงกอบกับสายตาที่ราวกับมองออกทุกสิ่งแล้วเถี่ยไท่เหอก็แลดูละอายสีหน้ากลายเป็นอีหลักอีเหลือขึ้นมาทันที ช่างเถอะอาวุโสเถี่ยต่อให้ท่านไม่บอกข้าก็รู้แต่แรกแล้วท่านบรรพจารย์นี่นะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาตรงๆท่าน ท่านรู้หรือ ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนเถี่ยไท่เหอก็ตกใจและรู้สึกไม่อยากจะเชื่อหันไปมองจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาทำราวกับมองสัตว์ประหลาด มันอยากรู้จริงๆ ต้วนหลิงเทียนรู้ได้อย่างไรว่าทั้งหมดเป็นบรรพจารย์ให้มันมาทดสอบ ข้าแค่เดานะแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าเดาถูก ในขณะที่เถี่ยไท่เหอกำลังอึ้งสีหน้าจริงจังของต้วนหลิงเทียนก็กลายเป็นสนุกสนานมุมปากยังเริ่มคลี่ยิ้มกรุ้มกริ่มออกมาอย่างถูกใจราวกับเพิ่งหลอกใครสำเร็จ ท่านท่านหลอกข้า ตอนนี้เถี่ยไท่เหอย่อมเข้าใจได้ชัดเจน ว่าเมื่อครู่ที่แท้ต้วนหลิงเทียนก็แค่หลอกถามมันจึงรู้สึกพูดอะไรไม่ออกไปพักหนึ่งสุดท้ายก็ได้แต่คลี่ยิ้มแห้งๆด้วยความจนปัญญา มันรู้ว่ามันเผลอขายผู้บงการออกไปแล้ว ปรมาจารย์โอสถต้วนวันหลังหากท่านเจอท่านบรรพบุรุษท่านอย่าได้ขายข้าเชียวไม่งั้นท่านบรรพจารย์ไม่มีทางปล่อยข้าไปง่ายๆแน่ หลังจากคลี่ยิ้มหน้าเจื่อนแล้วเถี่ยไท่เหอก็เร่งกำชับต้วนหลิงเทียนออกมา หลังจากกล่าวจบเถี่ยไท่เหอก็เร่งอธิบายแทนบรรพจารย์อันที่จริงปรมาจารย์โอสถต้วนก็น่าจะเข้าใจได้ว่าไฉนท่านบรรพจารย์ถึงกระทำเช่นนี้ ถึงแม้ท่านประมุขกับปรมาจารย์โอสถทั้งสามจะยืนยันแล้วอย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องมันเกี่ยวพันถึงอุปกรณ์อมตะระดับราชา ท่านบรรพจารย์จึงต้องระวังให้มาก ข้าย่อมเข้าใจ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเขาเองก็เข้าใจได้ว่าทำไมบรรพจารย์ของนิกายยอมตะไทอีถึงทำแบบนี้ หากเป็นเขาเขาเองก็คงต้องทำแบบนี้ด้วยเช่นกันข้าไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้หรอกท่านไม่ต้องคิดมากอ ดียิ่ง ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนเถี่ยไท่เหอก็พอได้ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งงอกขณะเดียวกันมันก็พาต้วนหลิงเทียนเหินร่างออกจากนิกายยอมตะไทอีเดินทางไปยังเมืองหลวงของประเทศอมเติงหลงด้วยความเร็วสูงสุด อาวุโสเถี่ย ระหว่างทางคล้ายต้วนหลิงเทียนฉุกคิดอะไรขึ้นได้ในใจจึงหันไปมองถามเถี่ยไท่เหอว่าว่าแต่งานสมัชชาเต๋าโอสถในอีกหนึ่งปีหลังจากนี้จะมีปรมาจารย์โอสถจากนิกายอมตะสือหังมาเข้าร่วมงานด้วยหรือเปล่า จะว่าไปข้ายังไม่รู้เลยว่านิกายยอมตะสือหังตั้งอยู่ที่ไหนและข้าไม่รู้ว่าพื้นที่นิกายตะสือตังตือฮัตืออยู่มันเกี่ยวข้องกับการจัดงานสมัชชาเต๋าโอสถด้วยหรือเปล่า ที่ไฉนต้วนหลิงเทียนถามออกไปดังว่า เพราะเขาสงสัยเรื่องหนึ่ง นิกายยอมตะสือหังนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่พื้นที่ห่างจากแดนร้างมากนัก หาไม่แล้วไฉนโจชูชิงศิษย์ของนิกายยอมตะเชียนจีนถึงได้ไปรู้จักมักคุ้นกับมู่หลงปิงของนิกายยอมตะสือหังได้แถมยังเป็นสหายสนิทถึงขั้นคุยกันได้ทุกเรื่องอีกด้วย นิกายยอมตะสือหังนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่สามัญและพื้นที่สามัญก็เป็นพื้นที่พื้นที่เข้าร่วมงานสมัชชาเต๋าโอสถมาโดยตลอด และนอกจากพื้นที่สามัญพื้นที่แห้งแล้งและพื้นที่ร้างของเราแล้วยังมีพื้นที่ก้าวข้ามพื้นที่แสงและพื้นที่เงาอีกด้วย ได้ยินคำถามดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนเถี่ยไท่เหอก็ตอบกลับเร็วไวหากไม่มีอะไรผิดพลาดปรมาจารย์โอสถของนิกายยอมตะสือหังย่อมมาเข้าร่วมงานสมัชชาเต๋าโอสถในอีกหนึ่งปีหลังจากนี้แน่นอน เอ่ยถึงท้ายประโยคเถี่ยไท่เหอก็อดไม่ได้ที่จะมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาสงสัยปากถามออกไปว่าว่าแต่ไฉนอยู่ๆปรมาจารย์โอสถต้วนจงถามถึงนิกายยอมตะสือหังเล่าหรือท่านมีคนรู้จักอยู่ในนิกายอมตะสือหังด้วย ก็ประมาณนั้น ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า ไม่รู้ว่านางจะมาด้วยหรือเปล่า ในใจต้วนหลิงเทียนปรากฏร่างบางหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าหลังจากเขาขึ้นมาถึงหลิงหลัวเทียนได้ไม่ทันไรจะจับพลัดจับผลูไปมีสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับสตรีนางหนึ่งในโลกใบเล็กที่ราชาอมตะเหลือทิ้งไว้แบบนั้นแถมสตรีที่เขาหลับนอนด้วยก็เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของนิกายยอมตะสือหัง มู่หลงปิง ด้วยความที่เถี่ยไทเหอเป็นขุนนางอมตะเจ็ดดาราเช่นนั้นด้วยความเร็วสูงสุดของมัน ก็พาต้วนหลิงเทียนมาถึงเมืองหลวงของประเทศอมเติงหลงได้ในเวลาอันสั้น นอกจากที่ความเร็วจะสูงล้ำแล้วระหว่างทางยังไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆและเป็นธรรมดาว่าต่อให้มีอุปสรรคขัดขวางใดๆเถี่ยไทเหออาศัยแค่พลิกฝ่ามือก็คงคลี่คลายเรื่องราวได้ง่ายดายณพระราชวังของประเทศอมตะเถิงหลง วังขององค์ชาย สิบสาม น้องต้วนปรมาจารย์โอสถต้วน ได้เห็นต้วนหลิงเทียนอีกครั้งองค์ชายสิบสามของประเทศอมตะเถิงหลงก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น อย่างไรก็ตามด้วยสถานะในปัจจุบันของต้วนหลิงเทียนหลงเฟยอวินจึงไม่กล้าผ่อนคลายเหมือนที่ผ่านมาไม่กล้าพูดคุยกับต้วนหลิงเทียนได้อย่างสบายๆเหมือนก่อน ต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสถึงเรื่องนี้ได้ชัดเจน แต่ในขณะที่เขาลอบถอนหายใจเขาก็ไม่คิดจะพูดอะไรมากเพราะรู้ดีว่าถึงพูดไปก็ไร้ประโยชน์ตอนนี้ในสายตาของหลงเฟยอวินเขาก็คือหัวหน้าปรมาจารย์โอสถของนิกายอมตะไทอีไปแล้ว แค่หนึ่งคำพูดของเขาก็มากพอจะทำให้ประเทศอมตะเถิงหลงพลิกคว่ำ ตอนนี้ทีท่ากริ่งเกรงระวังที่หลงเฟยหวินมีต่อเขาก็ไม่ต่างอะไรกับทีท่าที่หลงเฟยอวินมีต่อพี่ใหญ่เผย องค์ชายสิบสามไม่ทราบท่านเห็นพี่ใหญ่เผยกลับมาแล้วหรือยัง พอต้วนหลิงเทียนนึกถึงจุดประสงค์การมาครั้งนี้เนาะได้ออกก็เร่งกล่าวว่าถามหลงเฟยอวินออกไปตรงๆทันที ไม่เลย หลงเฟยอวินส่ายหัวไปมาค่อยถามต่อว่าปรมาจารย์โอสถต้วนท่านมาครั้งนี้เพราะอยากพบพี่ใหญ่เผยโดยเฉพาะหรืออันที่จริงตั้งแต่วันที่ข้าได้พบพี่ใหญ่เผยพร้อมท่านวันนั้นข้าก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลยกระทั่งคนที่ข้าส่งไปทำความสะอาดคฤหาสน์ของเขาก็ไม่เห็นเขาเช่นกัน ดูเหมือนพี่ใหญ่เผยจะล่าช้าเพราะติดปัญหาอะไรบางอย่างป่านนี้จึงยังไม่กลับ แม้จะเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วแต่ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะลอบทอดถอนในใจ จะว่าไปได้ข่าวว่าตอนนี้องค์ชายสิบสามได้กลายเป็นองค์ชายรัชทายาทของประเทศอมเติงหลงแล้วนี่ ต้วนหลิงเทียนหยีตามองหลงเฟยอวินพลางกล่าวออกห้วนห้วนหากท่านต้องการขึ้นดำรงตำแหน่งฮ่องเต้ของประเทศอมตะเถิงหลงตอนนี้เลยข้าก็ช่วยท่านได้นะ ถึงแม้ว่าประเทศอมตะเถิงหลง จะไม่ใช่ประเทศอมตะระดับสูงใต้อาณัติของนิกายอมตะไทอี อย่างไรก็ตามด้วยสถานะของเขาตอนนี้คิดจะหนุนหลงเฟยอวินให้ขึ้นนั่งบัลลังก์ก็ไม่ใช่เรื่องยากแม้แต่น้อย เพราะอย่างไรเสียหลงเฟยอวินก็เป็นคนของตระกูลราชวงศ์กล่าวไปยังลำบากแค่เอ่ยวาจาด้วยซ้ำ เพราะอย่างไรเสียนิกายยอมตะหลงหวูที่อยู่เบื้องหลังประเทศอมเติงหลงย่อมไม่ปฏิเสธคำพูดของหัวหน้าปรมาจารย์หลอมโอสถของนิกายอมตะไทอีอย่างเขาแน่นอน ไม่ต้องหรอก หลงเฟยอวินส่ายหน้าไปมาเสด็จพ่อมีรับสั่งแล้วว่าหลังจากนี้อีกสิบปีท่านจะสละบัลลังก์ให้ข้า เช่นนั้นข้าก็ไม่คิดจะขึ้นเป็นฮ่องเต้ก่อนเวลากล่าวไปก็พอดีกับให้ข้ามีเวลาเตรียมตัวเรื่องต่างๆเช่นกัน หลงเฟยอวินยิ้มและพูดต่อว่าทั้งหมดล้วนต้องขอบคุณปรมาจารย์โอสถต้วนคนเดียวหากไม่ใช่เพราะท่านข้าคงไม่มีวันขึ้นดำรงตำแหน่งองค์ชายรัชทายาทของประเทศอมเติงหลงได้หรอก สำหรับหลงเฟยอวินแล้ว โชคชะตาของมันได้ถูกชายหนุ่มเบื้องหน้าเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หากไม่ใช่เพราะชายหนุ่มเบื้องหน้าล่ะก็ มันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าป่านนี้ตัวมันจะหลบไปเลียแผลใจอยู่ที่ไหน หลังสนทนาเรื่องราวจิปาถะกับหลงเฟยอวินต่ออีกเล็กน้อยต้วนหลิงเทียนก็อำลาอีกฝ่ายเดินทางออกจากเมืองหลวงของประเทศอมเติงหลงในวันนั้นเลยและภายใต้การนำพาของเถี่ยไทเหอเขาก็กลับมาถึงนิกายอมตะไทอีได้อย่างปลอดภัยไร้เรื่องราว หลังกลับมาถึงนิกายอมตะไทอีแล้วเวลาที่ยังเหลือต้วนหลิงเทียนก็ทุ่มเทให้กับการฝึกฝนขัดเกลาทักษะการหลอมโอสถ แน่นอนว่าในกระบวนการฝึกฝนัดคเดกลาก็มีบางที่จะพบเจอจุดตีบตันจนรู้สึกว่ายากจะก้าวหน้าต่อไปได้ ทุกครั้งที่พบเจอจุดตีบตันดังกล่าวต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดดันทุรังให้เสียเวลาหันไปทุ่มเทให้กับการบ่มเพาะพลังอย่างตั้งใจและด้วยเคล็ดอมตะระดับราชาอย่างไทอี้ลี้ลับด่านพลังของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นจนเจียนจะทะลวงถึงยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับได้เต็มที และเรื่องราวตลอดทั้งปีหลังจากต้วนหลิงเทียนกลับมาก็สงบสุขนิกายยอมตะไทอีก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆที่น่าสนใจมากนัก วันเวลาผันผ่านดั่งอาชาขาวควบตะบึงผ่านทุ่งหญ้า พริบตาหนึ่งปีก็ล่วงเลยผ่านไป และในที่สุดวันที่ต้วนหลิงเทียนต้องเดินทางออกจากนิกายอมตะไทอี เพื่อไปยังแดนแห้งแล้งอันเป็นสถานที่จัดงานสมัชชาเต๋าโอสถก็มาถึง แอด ภายในลานด้านหน้าของคฤหาสน์หลังหนึ่งประตูเรือนที่ติดกับลานแง้มเปิดออก จากนั้นก็ปรากฏร่างคนสองคนก้าวอาดอาดออกมาเป็นชายหนุ่มหญิงสาวที่แลดูเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยก ชายหนุ่มผู้นี้รูปลักษณ์หล่อเหลาใบหน้าเกลี้ยงเกลาดั่งหยกคิ้วคมเข้มปานดาบสองตากระจ่างใสปานดวงดาราศกาวให้ความรู้สึกสบายๆและดูเป็นตัวของตัวเอง สำหรับสตรีข้างกายชายหนุ่มนั้นคำว่าไร้ที่ติคงไม่เกินเลยเพราะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือหน้าตาก็ไม่อาจใช้คำว่างดงามมาบรรยายได้หมดประหนึ่งผลงานอันสมบูรณ์แบบของทวยเทพก็ไม่ปาน ยามนางก้าวอาดอาดออกมานอกประตูบุปผาที่ปลูกเรียงรายไว้ในสวนเล็กๆของลานด้านหน้าก็คล้ายละอายนางแลดูหมองลงถนัดตา พี่หลิงเทียนพวกเราไปหาประมุขไปกันเลยไหม หลังก้าวออกมาจากประตูแล้วสตรีชุดขาวก็หันไปถามชายหนุ่มข้างกายด้วยรอยยิ้มสดใส เรียกว่าหนึ่งยิ้มของนางมีอานุภาพสะกดใจสรรพชีวิตให้หัวใจอ่อนยวบนัก สตรีในชุดขาวนางนี้ก็คือห้วนเอ๋อได้เพิ่งออกจากการปิดด่านบ่มเพาะอันยาวนาน ส่วนชายหนุ่มข้างกายนางก็คือต้วนหลิงเทียน ที่บ่มเพาะในห้องเดียวกับนาง ใช่ ได้ยินคำถามของฮ่วนเอ๋อต้วนหลิงเทียนก็พยักหน้าเบาๆประมุขไปนัดให้ข้าไปพบยามเที่ยงจะว่าไปนี่ก็ใกล้เที่ยงพอดี กล่าวถึงท้ายประโยคต้วนหลิงเทียนก็แหงนมองฟ้าเล็กน้อย บนฟ้าแลเห็นเป็นตะวันดวงเขื่องแผ่แสงแรงกล้าใกล้อยู่บริเวณเหนือศีรษะบ่งบอกให้รู้ว่าคออีกราวๆเคอสองเคอก็คงถึงยามเที่ยงวันแล้ว จริงสิ ทันใดนั้นคล้ายนึกอะไรได้ออกต้วนหลิงเทียนจึงหันไปมองถามฮ่วนเอ๋อด้วยสายตาร้อนแรงว่าฮ่วนเอ๋อว่าแต่ปิดด่านคราวนี้เจ้าทะลวงขั้นพลังได้หรือเปล่า ก่อนหน้านี้ด่านพลังของฮ่วนเอ๋อก็คือยอดเซียนอมตะขั้นปฐพี หากนางสามารถทะลวงขั้นพลังได้อีกครั้งนางก็จะบรรลุถึงยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะนั่งบ่มเพาะอยู่ในห้องเดียวกับฮ่วนเอ๋อแต่ทุกครั้งที่เขากลับมาบ่มเพาะพลังฮ่วนเอ๋อก็อยู่ในสภาวะตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์เขาเลยไม่คิดจะปลุกนาง มีแต่วันนี้ที่เขาปลุกนางขึ้นมาเพราะถึงวันเดินทางไปพื้นที่แห้งแล้งอันเป็นสถานที่จัดงานสมัชชาเต๋าโอสถ ข้าทะลวงผ่านได้ตั้งแต่สองเดือนก่อนแล้ว ฮ่วนเอ๋อคลี่ยิ้มสดใส กล่าวออกเสียวแจ้ว โหทะลวงผ่านมาได้สองเดือนแล้วเหรอ สองตาต้วนหลิงเทียนทอแสงจ้าขึ้นมาทันใดเร่งยิ้มกล่าวแสดงความยินดีกับฮ่วนเอ๋อทันทียินดีด้วยฮ่วนเอ๋อ ตอนนี้เจ้าไร้กาจขึ้นไปอีกขั้นแล้ว พี่หลิงเทียนท่านก็อย่าชมข้าให้เหลิงไปหน่อยเลย ท่านไม่ใช่ไม่รู้ว่าพลังฝีมือของข้าหากเทียบกันในบรรดายอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์แล้วยังนับว่าอ่อนด้อยกว่าผู้อื่นเขาเต็มที่ก็แค่สู้กับยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ธรรมดาธรรมดาได้เท่านั้นเอง หลังกล่าวจบประโยคฮ่วนเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาหน้ายังมุ่ยลงถนัดตา ถึงแม้มรดกความทรงจำของฮ่วนเอ๋อจะมีทั้งวรยุทธ์อมตะและเวทพลังอันเลิศล้ำให้นางฝึกปรือแต่นางยังไม่อาจตีความพวกมันได้ลึกซึ้งเรียกว่ายังห่างไกลจากใช้วรยุทธ์อมตะและเวทพลังเหล่านั้นได้เต็มประสิทธิภาพ กล่าวได้ว่าในแง่ความสำเร็จของวรยุทธ์อมตะและเวทพลังแล้ว นางยังอ่อนด้อยกว่าต้วนหลิงเทียนอย่างมาก ด้วยเหตุนี้แม้นางจะทะลวงขั้นพลังสำเร็จบรรลุถึงยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์แล้วก็จริงแต่พลังฝีมือของนางยังนับว่าอ่อนด้อยกว่ายอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ส่วนใหญ่ เนื่องจากวรยุทธ์อมตะและเวทพลังของนางยังฝึกไม่ถึงไหน กล่าวได้ว่านางอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของยอดเซียนอมตะขั้นปฐพีที่แตกฉานวรยุทธ์อมตะและเวทพลังขั้นปฐพีขึ้นไปด้วยซ้ำฮ่วนเอ๋อเจ้าไม่ลองคิดบ้างเล่าว่าตอนนี้เจ้าเพิ่งจะอายุเท่าไหร่เอง ได้ยินคำสลดของฮ่วนเอ๋อต้วนหลิงเทียนนอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวไปมาด้วยรอยยิ้มแววตายังฉายชัดถึงความเอ็นดู ครู่ต่อมาเขาก็ลูบหัวกล่าวปลอบนางเสียงอ่อนที่สำคัญด้วยพรสวรรค์ของเจ้าหากเจ้ามีเวลาอุทิศตัวเพื่อตีความทำความเข้าใจวรยุทธ์อมตะกับเวทพลังจากมรดกความทรงจำไม่นานนักพลังฝีมือของเจ้าก็จะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เช่นนั้นหลังจากนี้ไปเจ้าไม่ต้องทุ่มเทให้กับการบ่มเพาะพลังมากนัก เอาเวลาส่วนใหญ่ไปตีความเคล็ดวรยุทธ์อมตะกับเวทพลังของเจ้าเถอะพอถึงจุดรอคอยแล้วค่อยหันกลับมาบ่มเพาะพลังจะดีกว่า หลังกล่าวปลอบห้วนเอ๋อจบต้วนหลิงเทียนก็เริ่มให้คำแนะนำแก่นาง อื้อห้วนเอ๋อฟังพี่หลิงเทียน ห้วนเอ๋อพยักหน้างุดงุดราวลูกเจี๊ยบจิกเม็ดข้าวยิงทำให้แววตาต้วนหลิงเทียนกลายเป็นอ่อนโยนลงมากกว่าเดิม เอาล่ะ นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วพวกเราไปหาประมุขไปกันก่อนดีกว่า หลังแหงนหน้ามองฟ้าอีกครั้งและพบว่าตะวันใกล้อยู่กลางหัวแล้วต้วนหลิงเทียนก็ชวนห้วนเอ๋อให้ออกเดินทางไปยังคฤหาสน์ที่พักของไปผิงประมุขนิกายยอมตะไทอี ในเมื่อเขากับห้วนเอ๋อก็พักอาศัยอยู่ในเกาะหลักเช่นเดียวกันเช่นนั้นไม่นานทั้งคู่ก็เดินทางไปถึงคฤหาสน์ที่พักของไปผิง พอถึงหน้าคฤหาสน์ต้วนหลิงเทียนก็ส่งเสียงทักทายจนไปผิงเร่งกล่าวตอบรับและเชิญต้วนหลิงเทียนเข้าไปด้านใน พอต้วนหลิงเทียนกับห้วนเอ๋อมาถึงห้องโถงรับรองของเรือนใหญ่เขาก็พบว่าไม่เพียงแต่ไปผิงกระทั่งปรมาจารย์โอสถผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามของนิกายยอมตะไทอีก็มารอคอยเขาอยู่ก่อนแล้ว ปรมาจารย์โอสถซือถูปรมาจารย์โอสถหยางชงปรมาจารย์โอสถหวี เนื่องจากพวกซือถูหมิงหยางชงและอวีจ้งจิ่งทั้งสามถ่ายทอดความรู้และทักษะหลอมโอสถชั่วชีวิตให้ต้วนหลิงเทียนอย่างไม่ห่วงวิชาต้วนหลิงเทียนจึงเห็นทั้งสามไม่ต่างจากครูจึงให้ความเคารพอีกฝ่ายอย่างมีมารยาท กระทั่งยามทักทายทั้งสามเขายังลดท่าทีกลายเป็นอ้อนน้อมลงหลายส่วน ต้องทราบด้วยว่ากระทั่งอยู่ต่อหน้าไปผิง เขายังไม่ลดท่าทีแม้แต่น้อย ไปผิงที่ยืนอยู่ด้านข้างย่อมสังเกตเห็นสิ่งนี้เป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตามแม้มันจะเห็นสิ่งนี้มันก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะรู้เหตุผลดีว่าไฉนต้วนหลิงเทียนจึงแลดูให้ความเคารพทั้งสามแบบนั้นเพราะอย่างไรเสียต้วนหลิงเทียนก็เห็นทั้งสามเป็นดั่งครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ปรมาจารย์โอสถต้วนแม่นางห้วนเอ๋อ เห็นต้วนหลิงเทียนทักทายอย่างมีมารยาทพวกซือถูหมิงทั้งสามก็ตอบสนองอย่างพร้อมเพรียงเร่งทักทายต้วนหลิงเทียนกับห้วนเอ๋อด้วยรอยยิ้ม ยังเหลืออีกคน หลังทักทายพวกซือถูหมิงแล้วต้วนหลิงเทียนที่มองไปทั่วทั่วห้องโถงก็พบว่าไม่มีคนอื่นนอกจากพวกเขา ดูเหมือนว่าท่านบรรพจารย์ยังไม่มา คราวนี้คนของนิกายยอมตะไทอีที่จะร่วมเดินทางไปยังงานสมัชชาเต๋าโอสถที่แดนแห้งแล้งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นหก คน และตอนนี้ห้าคนก็ได้มาถึงแล้ว เหลือแค่คนเดียวที่ยังไม่มา และคนผู้นั้นก็คือขุนนางอมตะแปดชะตาเพียงหนึ่งเดียวของนิกายยอมตะไทอีและยังเป็นดั่งบรรพบุรุษของนิกายอมตะไทอีที่ทุกคนในนิกายเรียกหาด้วยความเคารพว่าท่านบรรพจารย์ ขอปรมาจารย์โอสถทั้งสี่ ท่านโปรดรอสักครู่ท่านบรรพจารย์น่าจะใกล้มาถึงแล้ว เห็นว่าตอนนี้ก็ถึงยามเที่ยงวันแล้วแต่บรรพจารย์ยังมาไม่ถึงไปผิงก็เร่งกล่าวบอกพวกต้วนหลิงเทียนขัดตาทับทันที หากพวกต้วนหลิงเทียนเป็นชนชั้นอาวุโสของนิกายยอมตะไทอีไปผิงคงไม่ต้องกล่าวอะไรทำนองนี้ เพราะไม่ว่าใครในนิกายอมตะไทอีก็ล้วนแล้วแต่มีลำดับอาวุโสด้วยกว่าท่านบรรพจารย์ทั้งสิ้น ในเมื่อพวกท่านเป็นผู้ได้อาวุโสกว่าเช่นนั้นการรอผู้มีอาวุโสสูงกว่าย่อมไม่นับเป็นเรื่องราวอันใด แต่ปัญหาก็คือ ต้วนหลิงเทียนและปรมาจารย์โอสถคนอื่นๆล้วนเป็นอาคันตุกะทรงเกียรติที่เลือกจะมาพักพิงอาศัยกับนิกายอมตะไทอีในรูปแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันทุกคนจึงมีอิสระที่จะจากไปได้ตลอดเวลาแถมนิกายอมตะไทอีของพวกมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะหยุดทุกคนไม่ให้จากไปไหนอีกด้วย หากนิกายอมตะไทอีหานกล้ากระขังหน่วงเหนี่ยวหรือข่มขู่บีบคั้นให้ทั้งสี่ไม่อาจจากไปไหนละก็เกิดเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปภายภาคหน้านิกายอมตะไทอีก็อย่าได้หวังว่าจะมีผู้ใดมาเข้าร่วมกับนิกายอมตะไทอีในฐานะอาคันตุกะทรงเกียรติแล้ว ไม่เป็นไรหรอก เห็นท่าทางลำบากใจเล็กน้อยของไปผิงซือถูหมิงพลันโบกมือส่งส่งกล่าววาจาด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้มท่าทางสบายๆไม่รีบไม่ร้อนระหว่างรอท่านบรรพจารย์ เช่นนั้นพวกเราทั้งสามก็คิดสนทนากับปรมาจารย์โอสถต้วนสักหน่อยอย่างไรเสียตลอดปีที่ผ่านมา พวกเราก็ไม่ทราบเลยว่าตอนนี้ปรมาจารย์โอสถต้วนก้าวหน้าถึงเพียงใดแล้ว มิผิด หยางชงพยักหน้าจากนั้นก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มร่ากล่าวออกด้วยน้ำเสียงสนุกสนานปรมาจารย์โอสถต้วนนี่ก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วนา หากท่านไม่ก้าวหน้าอันใดเกรงว่าหลังจากนี้ต้องมาติวเข้มกับพวกเราอีกรอบกระมัง ถึงแม้อวีจ้งจิ่งจะไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาที่ใช้มองต้วนหลิงเทียนก็ฉายชัดถึงความคาดหวังเต็มเปี่ยม อย่างไรก็ตามหลังคุยกันไปคุยกันมาได้สองเคอสีหน้าของพวกซือถูหมิงก็ไม่อาจยิ้มร่าหัวเราะอะไรได้อีกต่อไป เพราะในเวลาเพียงแค่สองเคอที่ต้วนหลิงเทียนกับพวกซือถูหมิงได้สนทนาภาษาโอสถกันนั้นทุกถ้อยคำวาจาที่ต้วนหลิงเทียนเอ่ยออกมาประหนึ่งดาบไร้พ่ายที่ฟาดฟันมาด้วยสภาวะพลังดั่งมีทวยเทพหนุนเสริมสุดที่พวกซือถูหมิงทั้งสามจะต้านทานตีโต้สุดท้ายทัพสามคนก็มีอันต้องแตกกระเจิง ยากที่จะหักล้างแม้หนึ่งถ้อยคำวาจาของต้วนหลิงเทียน และเวลาเพียงแค่สองเคอนี้นับว่าได้เคี่ยวกรำพวกซือถูหมิงทั้งสามหนักหนาแล้ว พวกมันจำต้องตื่นตระหนกตกใจที่พบว่า ในเวลาสั้นๆแค่เพียงหนึ่งปีหากทว่าต้วนหลิงเทียนได้ก้าวเดินไปในเส้นทางโอสถอันลึกซึ้งสุดที่พวกมันจะก้าวตามได้ทันอีกต่อไป กระทั่งพวกมันยังไร้คุณสมบัติจะก้าวตามแม้แต่ฝุ่นที่ต้วนหลิงเทียนทิ้งไว้ยังไม่อาจแลเห็น ไปผิงที่ยืนข้างๆยิ่งฟังก็ยิ่งตกตะลึงไม่นานกลางหน้าผากมันก็คล้ายมีคำตกใจเสียขวัญเขียนแปะไว้ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้หลังยืนยันได้ว่าความเร็วในการอุ่นเตาของต้วนหลิงเทียนนับว่าฝืนฟ้า มันก็ไปเลียบเลียบเคียงเคียงถามพวกซือถูหมิงทั้งสามว่าที่แท้ต้วนหลิงเทียนเหนือกว่าพวกมันแค่เรื่องอุ่นเตาใช่ไหมแต่เรื่องอื่นยังคงต้องศึกษาเรียนรู้จากพวกมันใช่หรือเปล่าแล้วที่แท้ความสามารถของต้วนหลิงเทียนเป็นอย่างไร ทว่าตั้งแต่เมื่อต้นปีก่อนมันมักได้ยินพวกซือถูหมิงทั้งสามกล่าวตอบมาว่าบัดนี้ไร้ซึ่งสิ่งใดจะสอนต้วนหลิงเทียนได้อีกต่อไปทักษะและความสำเร็จในศาสตร์โอสถอมตะของต้วนหลิงเทียนได้ไล่ตามพวกมันทันแล้ว สุดท้ายไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะสอนแต่ไม่มีคุณสมบัติจะสอนสั่งอะไรต้วนหลิงเทียนได้อีก เช่นนั้นในเวลาสองเคอที่ร่วมฟังการโต้วาทีของทั้งสี่ที่เหมือนต้วนหลิงเทียนถล่มอยู่ฝ่ายเดียวมันก็รับทราบว่าคำร้ายกาจยังน้อยไป เต๋าโอสถของต้วนหลิงเทียนมันฝืนลิขิตสวรรค์ไปแล้ว ปรมาจารย์โอสถต้วนข้าขอถามตรงๆได้หรือไม่และหากเป็นความลับหรือตอบมิได้ก็ไม่เป็นไร พอดีข้ารู้สึกสงสัยว่าไฉนตั้งแต่เมื่อปีก่อนอยู่ๆราวกับท่านบังเกิดความรู้แจ้งขึ้นมา จากนั้นความสามารถในการหลอมโอสถอมตะของท่านก็คล้ายก้าวหน้าขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพียงชั่วข้ามคืนท่านก็คล้ายเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ซือถูหมิงที่ใบหน้ายังฉายชัดถึงความตกใจไม่หายมองไปยังต้วนหลิงเทียนพลางถามออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจังเดิมทีข้าคิดว่าเป็นข้ารู้สึกไปเองมาตอนนี้ข้าจึงมั่นใจว่ามิใช่ข้ารู้สึกไปเอง แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆมิผิด หยางชงเร่งพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับซือถูหมิงความตกใจบนใบหน้าของมันก็คงค้างไว้ยากจะสลายไปเช่นเดียวกันปรมาจารย์โอสถต้วน ตอนนี้ข้าเกรงว่าทักษะด้านหลอมโอสถอมตะของท่าน ต่อให้เป็นทั่วทั้งภาคตะวันออกเฉียงใต้ของหก พื้นที่เราแต่ท่านก็นับว่าอยู่ในระดับแนวหน้า ทั้งหกพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงใต้ เห็นได้ชัดว่าวาจานี้ของหยางชงได้ประเมินต้วนหลิงเทียนเอาไว้สูงลิบลิ่ว ข้าเองก็เคยฟังเหล่าปรมาจารย์ระดับแนวหน้าอภิปรายเต๋าโอสถกันในสมัชชาเต๋าโอสถครั้งก่อน แต่เหล่าผู้ที่มาอภิปรายเต๋าโอสถกันในเวลานั้นหลังได้ยินท่านกล่าวถึงเต๋าโอสถในวันนี้ฟังแล้วเหมือนเด็กน้อยคุยกันไปเลย อวีจ้งจิ่งที่ตกใจใหญ่หลวงถึงกับกล่าววาจายืดยาวออกมาอย่างหาได้ยาก